เมืองร้อยเกาะเงาะอร่อย หอยใหญ่ ไข่แดงแหล่งธรรมะ
ชักพระประเพณี สวัสดีครับ พวกเราเป็นตัวแทนนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 จากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการสุราษฎร์ธานีครับ
วันนี้จะมานำเสนอโครงงานเรื่องกระถางต้นไม้โดยใช้เปลือกหอยนางรมเป็นวัสดุทดแทนปูนซีเมนต์ครับ
ชุมชนของเรานะครับคือชุมชนบ้านปากกระแดะ ซึ่งประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพประมงและค้าขายอาหารทะเล ที่สำคัญคือการเลี้ยงหอยนางรม ซึ่งเป็นสัตว์เศรษฐกิจสำคัญของจังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่งจากปัจจัยดังกล่าวทำให้เกิดขยะจากเปลือกหอยนางรมจำนวนมากก่อให้เกิดกลิ่นไม่พึงประสงค์ และใช้เวลานานในการย่อยสลาย ซึ่งในชุมชนก็ได้มีการนำเปลือกหอยนางรมไปทำเป็นปุ๋ยแคลเซียมอัดเม็ด แต่ก็ยังไม่ได้นำไปใช้ประโยชน์ในด้านอื่น ทางกลุ่มผู้จัดทำจึงสนใจที่จะนำเปลือกหอยนางรมมาใช้ประโยชน์ โดยนำมาเป็นวัสดุทดแทนในการทำกระถางต้นไม้แทนปูนซีเมนต์ครับ เนื่องจากมีคุณสมบัติใกล้เคียงกับปูนซีเมนต์ วัตถุประสงค์นะครับ 1. เพื่อศึกษาลักษณะทางกายภาพของกระถางต้นไม้ที่ทำจากเปลือกหอยนางรมขุยมะพร้าว และปูนซีเมนต์ที่อัตราส่วนต่างกัน 2. เพื่อศึกษาประสิทธิภาพความแข็งแรงของกระถางต้นไม้ที่ทำจากเปลือกหอยนางรมขุยมะพร้าวและปูนซีเมนต์ที่อัตราส่วนต่างกัน 3. เพื่อศึกษาประสิทธิภาพการดูดซับของน้ำของกระถางต้นไม้ที่ทำจากเปลือกหอยนางรมขุยมะพร้าวและปูนซีเมนต์ที่อัตราส่วนต่างกัน ตัวแปรที่ศึกษาตัวแปรต้นอัตราส่วนระหว่างปูนซีเมนต์เปลือกหอยนางรมบดและขุยมะพร้าวตัวแปรตามลักษณะทางกายภาพประสิทธิภาพความแข็งแรงและการดูดซับน้ำของกระถางต้นไม้ตัวแปรควบคุมปริมาณน้ำชนิดของขุยมะพร้าวชนิดของปูนซีเมนต์ขนาดกระถางและเวลาในการทดลอง
ขั้นตอนในการดำเนินงานครับ 1. ศึกษาอัตราส่วนที่เหมาะสมในการทำกระถางต้นไม้โดยใช้เปลือกหอยนางรมเป็นวัสดุทดแทนปูนซีเมนต์ครับ เราจะทำทั้งหมด 6 สูตรนะครับ สูตรละ 3 กระถางดังภาพนี้เลยครับ วิธีการทำกระถางต้นไม้โดยใช้เปลือกหอยนางรมเป็นวัสดุทดแทนปูนซีเมนต์ครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราจะนำเปลือกหอยไปทำความสะอาดครับ และนำไปผึ่งแดดให้แห้ง หลังจากนั้นเราจะนำไปเผาจนไหม้แล้วเอาไปตำให้ละเอียดจนเป็นผงครับ และนำไปชั่งพร้อมกับปูนซีเมนต์ขุยมะพร้าวและน้ำตามสูตรที่เราขึ้นให้เมื่อกี้นี้ครับ หลังจากนั้นเราก็นำมาผสมเข้าด้วยกัน แล้วเอาไปใส่พิมพ์ครับ และนำไปผึ่งแดดให้แห้งสนิทเลยครับ 2. ศึกษาประสิทธิภาพความแข็งแรงของกระถางต้นไม้ 1. นำกระถางต้นไม้ที่จะทดสอบวางบนพื้น 2. นำอิฐบล็อกวางบนกระถางต้นไม้ และสังเกตการเปลี่ยนแปลงของกระถางต้นไม้ 3. วางอิฐบล็อกซ้อนกันเรื่อยๆ จนกระถางต้นไม้มีรอยร้าว 4. บันทึกจำนวนอิฐบล็อกที่มากที่สุดที่กระถางแต่ละใบสามารถรับน้ำหนักได้มากที่สุด 5. คิดคำนวณน้ำหนักโดยใช้จำนวนอิฐบล็อกคูณด้วยน้ำหนักค่าเฉลี่ยของอิฐบล็อก1ก้อน 6. บันทึกผลในตารางการทดลองบันทึกผลการทดลอง 7. ทำซ้ำการทดลอง 3. ศึกษาประสิทธิภาพการดูดซับน้ำของกระถางต้นไม้ที่ทำมาจากเปลือกหอยนางรมขุยมะพร้าวและปูนซีเมนต์ที่อัตราส่วนต่างกันครับ 1. ชั่งน้ำหนักของกระถางต้นไม้แต่ละสูตรก่อนแช่ครับ 2. นำกระถางต้นไม้แต่ละสูตรแช่น้ำ10 นาทีครับ 3. ชั่งน้ำหนักของกระถางต้นไม้แต่ละ หลังแช่ครับ 4. คำนวณการดูดซับน้ำครับ
ครับและในส่วนของผลการดำเนินการนะครับ ในการทำกระถางต้นไม้จากเปลือกหอยนางรมซึ่งเป็นวัสดุทดแทนปูนซีเมนต์ครับ หัวข้อที่ 1 คือการศึกษาลักษณะทางกายภาพของกระถางต้นไม้ครับ จากผลการทดลองจะเห็นได้ว่ากระถางต้นไม้ที่ทำจากปูนซีเมนต์เปลือกหอยนางรมและขุยมะพร้าวจะมีพื้นผิวที่เรียบเนียนครับและกระถางในสูตรที่ 2-6 เมื่อทำการเติมขุยมะพร้าวลงไป จะพบว่าบริเวณของก้นกระถางจะมีพื้นผิวหยาบครับ และเมื่อเพิ่มปริมาณของเปลือกหอยนางรมจะพบว่าบริเวณของปากกระถางจะมีเศษตะกอนของเปลือกหอยนางรมรวมตัวกันทำให้มีความเรียบเนียนน้อยลงครับ ในส่วนของก้นกระถางนะครับ จะพบขุยมะพร้าวและเปลือกหอยนางรม ซึ่งส่งผลให้มีพื้นผิวที่หยาบแล้วก็มีรูพรุนมากขึ้นครับ 2. การทดสอบประสิทธิภาพความแข็งแรงครับ จากผลการทดสอบจะเห็นได้ว่าสูตรที่มีประสิทธิภาพความแข็งแรงมากที่สุดคือสูตรที่ 2 ครับ โดยจะสังเกตเห็นได้ว่าเมื่อลดปริมาณปูนซีเมนต์และเพิ่มปริมาณเปลือกหอยนางรม จะทำให้กระถางต้นไม้มีความแข็งแรงลดลงครับ ซึ่งสอดคล้องกับการทดลองของอาซูริน่าครับ คือการศึกษาวิจัยการใช้เปลือกหอยแครงเป็นวัสดุทดแทนปูนซีเมนต์ครับ ในสูตรที่2ครับจะเป็นสูตรที่สังเกตพบว่าเมื่อเพิ่ม ขุยมะพร้าวลงไปครับจะทำให้มีความแข็งแรงมากกว่าสูตรที่ 1 ที่เป็นปูนซีเมนต์อย่างเดียวและสูตรที่ 6 ที่มีอัตราส่วนของเปลือกหอยนางรมมากกว่าปูนซีเมนต์ครับซึ่งจะมีความแข็งแรงน้อยกว่าสูตรที่ 5 3. การทดสอบประสิทธิภาพในการดูดซับน้ำของกระถางต้นไม้ครับจากผลการทดลองจะเห็นได้ว่าสูตรที่มีประสิทธิภาพในการดูดซับน้ำมากที่สุดคือสูตรที่ 6 ครับเนื่องจะสังเกตเห็นได้ว่าเมื่อลดปริมาณของปูนซีเมนต์และเพิ่มปริมาณของเปลือกหอยนางรมจะทำให้กระถางต้นไม้มีความสามารถในการดูดซับน้ำเพิ่มขึ้นครับ ซึ่งจะสอดคล้องกับการทดสอบของทวิตกาแท้ครับที่ศึกษาวิจัยการใช้ประโยชน์ของเปลือกหอยนางรมบดในผลิตภัณฑ์อิฐบล็อกประสานครับ โดยสูตรที่ 2-6 สามารถดูดซับน้ำได้ดีกว่าสูตรที่ 1 ที่เป็นปูนซีเมนต์ครับสำหรับวันนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ